ไอเดียวง่องของเสอีเม่สิบเป็นยังขาลุดนองกันยองเดี๋ยวหอเมี้ยปะเมียอันนี้ Còn <laughs> quản bạn thu bạn như thế nào Mấy subscribe bạn เยังยังอาว่าสบายดีใจเยอะดีใจเาบอกดียังตื่นเต้นเยแต่พอท่านเลยก็ดีใจจักที่ได้ยังเนาะโอ้ยดีใจผู้รุ่นละรุ่นมาเนี่

บวอพิังแล้วพี่วอน,น้ำนองมาเอาปินปินมันะไอโอเคองหอนเนาะแล้วมันบกเป็นยังก็อย่าไปปับมันเลือดน้มันนะอันนี้เนาะแม่หน้องปั๊บเนาะอันนี้ยังยสีบัวสียังอยู่บัวสีถูกซ้อนปั๊บอยู่ความเย็น่ออ,นอืออเล คันใส่แซ่อีหยังเจ้าสิแซ่หยังแซ่บ่กินธรรมดาบ่รู้ว่าแซ่ซีนแซ่หยังแม่นแซ่เนื้อแซ่บ่ใหญ่ซอสมก็ได้มโอ้แซ่ดีโดได้ตัวนี้แซ่ซนี่ตัวนี้่ดีโดแซ่กินไพอดีเนาะกําลังดีเนาะตะกี้เอาใหญ่กว่านี้นะเครื่องบ่ลายเลยใส่ได้อือ่ะใส่ผักสิผักใส่นี้อือ ออ่เอนี mm ้าะลูจริงมัไว้เอมด้กุญแจเนาะอ่าตื่นเต้นจนหัวหน่อยตื่นเต้นเอ้นี่น่าสอเาะดเนาะเฮ้ยนี่น่าสอนบอกวิธีส่ด้ไได้นี่คู่มืออยู่ในสาคู่มือเห็นบอกอือ ด <c ười> ีใจแฮงบ่แม่ดีใจแฮงล่ะบ่สิเอามือ2ได้มือเนาะโอ้ดีใจแงลพี่น้องบ่สิได้มือ2บ่ได้มือไปเอี่ยมแกะกล่องเลยเพิ่นพรงานเย็นกมันน้อยใส่ยังกะเต็มยังกะเต็มอ้ยบาถามหาเจ้าเจ้าือนี่เอล่เาอน บล็อกก็ได้กันบล็อกนะอยากลองอยากลองอ,อ๋ออยากลองโอเคจับเจ้าเนี่ยเพิ่มไปไม่รู้ไม่ร้นรานสีนหลังที่โด่กันบ่อยลรอบ้าน <c oughs> ใส่ล็อกไว้ <c oughs> ปกักไฟลองโดูเอามาไฟไฟบ่อเข่าให้ได้ไฟไงบล็อ

เว่าไมเ่ากคบไวเนาองโมดลหลังคาเรอ่ีมั้งตนไหนตนไหนกันตัวไรนี่เอาแล้วไหนบอประมาณสองก็ไดสองสามกระปรคำานเสียงอันนี้ตัวนี้ไฟสีเรยังเป็นยังไงไฟมันตัดอิมันอะไรแอบบโคดมันก็ไไ้จัง น้อยฮะเสียลงมาดูเจเาปดูิแจวบดิสมุยกนีใจแหงขอสิบนาวด้ปะนโอ้ยเฮ้ยนสามสิบหได้สามอออะก็ได้ สุภาพเมยได้นีมาสุภาพเมยสามสีมืแล้วฮัลโลอยากเหยียบมาส่งแต่วันนี่ขอบใจคุณมาส่งนะขอบใจลายขอบใจอะไร <laughs> ขนาด <laughs> เก กะจีเห e en e. ่อจ e kind of ีแตนเนจีตนเงิจัดการมาาจัดการวันนข้พอใจอยู่บรอพอใจไหยดีใจบอขพอใจละไกาขอบใจเอ้ยเอ้ยข่อยเอ้ยเงินซื้อเ่าไห้อเงินเท่าหรอเงินเอ้ยขอบใจเด้อ หลักป้าซื้อให้แม่แม่์โลดดีใจหลายโอ้ยแม่ยังเด้ว่าสิมาแม่เงอนเมยโหลดเค่จสิไปส่งหลังขาแบบพุ่มเมยนในนี่ว่ะเมย์ท่าย่วยเม่ท์ทายูแจักเลยจักสิเหม็นยังโหลดผลดมีโค้งเนาะ<อ>ดีใจลายขอบ,บุญขอบคุณลายๆให้พุ่มขำนำ้ำสู้ให้อยูด่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงพร้อมด้วยขอบครัวเด้อมีครอบครัวจ้ะวะมี เห็นยังทำยัง yup. กับเขานี่จะคว่ำคู่ควมำเจริญวันดีเนาะตัวันเลวเสียงตัวใหญ่กว่านี้ก็การเสริมวันดีนี่แรกตัวใหญ่กว่านี้นะมึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันยัง้อันนี้รอวันฮุกิ่งลาหลานได้ อันนี้ดิสแนวแฉะน้ำแข็งเ,เิเวลาน้นำแข็งมันเป็นอนะมันติดน,นอะอม,มันแขดีนะเ,เดี๋ยวไปเอาเล็กแฉะนะอันนี้รูดได้อันนี้นะรูดเป็นนะัูดมันก็ได้แต่กององนี้รูดเป็นขนาดรูดนนี้ตัวนี้แ่เน,น,น,นไอติมไอติมอ ลาวใซายของข้าวก็ได้เนาะอือใส่ได้เวอร์ละอันยังมันเป็นปุ่มหมองกันนะมั้งหมองลาล่าน้่าแข็งหมองลาล่าอย่าแข็งอ่ะเฮ้ท่านเคยได้ท่านเคยใช่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยหามากันสินค้าวสามเดือน ทำนี่มาทำยังไงเปลี่ยนตัวใหม่ได้แต่ข้างทำอย่าไปโยนโยนหลินโอ้ยคล้องนักไป่านสิไปโยนหลินแม่ใส่คล้องแม่แหงกระแพงอย่าว่าไปซื้อ์คล้องอันป่านนันอันนัป่านมากนะเอาไปเปลี่ยนมันหงุดหงิดแบบโมเมนเอาไปอันกันดูปิดหลอกดูหลอกนี่หลอกเป็นอยู่บ่ใให้กุญแจนอยู่ในถุงของมือขู่มือโมเมนถุงขู่มือ อ๋สบายกันหัอย่างหัอย่างคลองเสียเอาเขาวเลยแล้วหินน่องทางคิ้นี่ขอจบลงเพียงสั่นนิดเดียวหิน้องเด้อสุกุสุกคนข้อหายอื่อยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะทำด้วยทำด้วยเนาะแที่สำคัญไก่ก็ขอขอบคุณขอบคุณฐานบ้ษมิสุกุสุกคนที่คอยหายบรรจัยไก่เนาะแล้วก็ซัพพอร์ตไก่มาตลอดคือแบบว่าซัพพอร์ตเบิรงคลิปไก่เนาะหลักกาบอกขางโฆษณาไก่เนาะข้อฐานอยู่ดีมีแห้ง ไปใส่มาใส่ขก็คอยตลอดปลอดภัยเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยอ่ะข้อ,ดดอ,หอให้เจ้านั่นอยู่ดีมีแห้งเด้อมีแต่ควบสุขควบเจริญตอลอดไปละเอียดยังทำยังจะขอให้ดูดวงไปด้วยดีหายอยู่ดีมีแห้งคือธาตสุขภาพแข็งแรงเนาะสบายดี